สวัสดีครับนะครับ สวัสดี FC นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็บรรยากาศพี่น้องฝนตกไปปล่อยๆนะครับ ก็มื้อนี้ก็กำลังจะไปส่งดินปลูกนะครับ ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ซึ่งไปที่จัดสวนนะครับ จัดสวนที่จังหวัดอำนาจเจริญนะ ก็ วันนี้ก็เหมือนเดิมพี่น้อง ก็จะมาเล่ามาพูดคุยให้กับ FC ฟังนะครับ เหมือนเดิมนี่แหละนะครับ ก็เนื่องจากพี่น้องเอ้ยนะครับ เศรษฐกิจนี่มัน คือมันแย่นะครับ มันแย่มากๆนะครับ คือไม่รู้จะหาคำไหนพี่น้อง รู้สึกว่าปีนี้เนี่ยมันอัตคัดขัดสนเหลือเกินนะครับ ก็เลยมาพูดคุยกับ FC นี่แหละนะครับ มันจะเหมือนกันกับผมไหมนะครับ คือได้เบิ่งข่าวพี่น้อง ดูข่าวเนี่ยนะครับ ร้านทองนะครับ นะครับ คือยังจะเจ๊งอ่ะพี่น้องนะ คือเฮาเบิ่งพี่น้อง ราคาทองคำนี่มันสูง บาทหนึ่งนี่ 50,000 60,000 แม่นบ่ เฮามองว่ามันสูงเป็นของที่มีค่านะครับ มันจริงครับ เป็นของที่มีค่าก็จริง แต่การต้องการความการบริโภคนี่พี่น้อง มัน demand supply นี่มันบ่สอดคล้องกันนะครับ คือราคามันสูงจริง แต่ความต้องการของตลาดนี่มันบ่มีคนบ่มีกำลังซื้อพี่น้องนะครับ ทองคำรูปพรรณอย่างที่ คืออย่างเฮาจั่งซี้เนี่ย ถ้ามีเงิน 50,000 เนี่ย ถ้ามีเงิน 50,000 เนี่ย จะไปซื้อทองมาใส่หรือซื้อข้าวมากินนะครับ ผมก็ต้องเลือกซื้อข้าวพี่น้อง เก็บเงิน 50,000 ไว้ใช้นะครับ แล้วไอ้ทองที่เป็นราคาน่ะมันจะดีกับใครล่ะ ก็ดีกับผู้ขายพี่น้อง สมมุติว่ามีแต่คนไปขายพี่น้อง มีแต่คนไปขาย ไปขาย ไปขาย ร้านทองก็รับซื้อไว้ ซื้อไว้นี่นะครับ รับซื้อไว้นี่นะครับ แล้วใครจะเจ๊งพี่น้อง ร้านทองก็เจ๊งพี่น้อง มันไม่มีเงินสดหมุนเวียนนะครับ คือเราจะคิดว่าเรามีทองเนี่ยในมือก็จริงพี่น้อง แต่ถ้ามันไม่มีคนซื้อล่ะนะครับ คนก็ต้องการเงินคือเก่านะครับ ฉะนั้นนี่เงินสดนี่นะครับ เงินสดนี่เป็นสิ่งสำคัญนะพี่น้องนะครับ คืออย่างผมว่าเลยครับ ระหว่างมีเงิน 50,000 ระหว่างไปซื้อทองกับซื้อข้าวกับปลาทูมานี่นะครับ ผมก็เลือกซื้อข้าวกับปลาทูพี่น้อง มันกินได้นะครับ นี่แหละนะครับ คืออย่าไปเพิ่งดีใจหรือว่าอย่าไปคิดว่าสิ่งทุกอย่างมันสิแน่นอนนะครับ เพราะว่าไอ้ทองเนี่ยนะครับ มันมีค่านะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีคนซื้อนี่ ความหมายมันจะมีประโยชน์ไหมล่ะพี่น้องนะครับ เอาถิ่มไว้มันก็กินบ่ได้เด้นะครับ คือบาทละ 50,000 นี่ กินแทนข้าวนี่ มันไม่อิ่มนะพี่น้องนะครับ กินทองมันบ่อิ่มเด้ แต่กินข้าวนี่มันอิ่มนะครับ ฉะนั้นจั่งซี้แหละครับ เฮาเนี่ยนะครับ ต้องเลือกอยู่กับความเป็นจริงพี่น้องนะครับ เงินทองนี่อย่างที่เพิ่นว่าน่ะ เงินทองเนี่ยมันเป็นของมายาพี่น้อง ข้าวปลานี่คือของจริง มันใส่ได้พี่น้องกับยุคนี้นะครับ คือเราอย่าไปวิ่งนะครับ ตามกระแสหรือว่าอย่าสิไปสนใจในโลกที่ว่ามันไม่สามารถที่จะจับต้องได้พี่น้อง จงอยู่กับความเป็นจริงของชีวิตเฮานะครับ ว่าเรามีข้าวนะครับ มีปลานะครับ มีไก่ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ คือมันสามารถกินได้อยู่ได้ครับ แต่ไอ้พวกไอ้ของที่มีค่าอย่างที่คนทั่วไปเขาวิ่งหานะพี่น้อง บางครั้งเนี่ยมันก็ไม่ได้จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเรานะครับ อย่างทองอย่างนี้นะครับ คือจะพูดเรื่องทองนี่นะครับ คือจะได้เห็นภาพง่ายๆพี่น้อง คือก็ซื้อมาใส่เป็นเครื่องประดับนะครับ อวดบารมีกันแค่นั้นนะครับ แต่สามารถกินได้ไหม มันกินไม่ได้หรอกครับ ในความเป็นจริง แต่สามารถมันขายได้นะครับ แต่ถ้ามันแพงมากมันก็ไม่มีคนซื้อนะครับ แม่นบ่ล่ะนะครับ นั่นแหละนะครับ เอาก็ฝากไว้พี่น้องนะครับ บางครั้งนี่เห็นของที่เขามีค่า เห็นของที่เขาสวยงามนี่ เขาก็จะไปวิ่งตามเขาพี่น้องนะครับ จริงๆแล้วนี่เงินทองเนี่ยมันก็เป็นของมายาคือว่าล่ะนะครับ ข้าวปลานี่ของจริงนะครับ อะไรที่มันสัมผัสได้นะครับ นั่นแหละคือของจริงนะครับ เราต้องอยู่กับความเป็นจริงนะครับเนาะ นะครับ เอาขอบคุณนะครับสำหรับ FC นะครับ เดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะเดินทางไปส่งดินปลูกที่อำนาจพี่น้องนะครับ ขอบคุณมากๆครับ